สบາຍດີຕອນເຊົ້າເນາະ. ໃນຂະນະນີ້ແມ່ນເວລາ 9 ໂມງ 9 ນາທີ. ທີມກູ້ໄພຈາກສະຫວ່າງມົງຄຸນ ກູ້ຊີບກາແດງລາວເຮົາ ແລ້ວກະກູ້ໄພຮ່ວມກະຕັນຍູຈຸດຫຼົ່ມສັກເນາະ. ເຮົາກຳລັງຊິເດີນທາງເຂົ້າສູ່ຈຸດໝາຍ ຄືບ້ານສົ້ມປ່ອຍ ເປັນບ້ານທີ່ວ່າທຸລະກັນດານ ເສັ້ນທາງຍັງ ທີມກູ້ໄພຍັງເຂົ້າບໍ່ເຖິງເນາະ. ເມື່ອວານນີ້ແມ່ນທີມເຈັດສະກີເພິ່ນເຂົ້າໄປ ໄລຍະເດີนทางแม่นประมาณ 70
พร้อมด้วยทีมเจ็ตสกีอะไรฮะ
ພ້ອມດ້ວຍເຈັດສະກີຂອງຈຳປາສັກ ເພິ່ນກຳລັງເຂົ້າໄປ.
ซึ่งเมื่อวานไปแล้ว
ครับ เมื่อวานนี้ไปแล้วเทื่อหนึ่ง ແຕ່ວ່າເສັ້ນທາງມັນໄກ ນ້ຳມັນເຮົາບໍ່ພຽງພໍໃນການເດີນທາງແດ່ ແລ້ວກໍເລີຍມື້ນີ້ມາປັບແຜນໃໝ່ ເອົານ້ຳມັນໃຫ້ມັນເຖິງ ເພາະວ່າປະຊາຊົນຢູ່ທາງນັ້ນຍັງຂາດແຄນ ແລ້ວກະນ້ຳຍັງຖ້ວມລິບຫຼັງຄາເຮືອນຢູ່ຄືເກົ່າເນາະ. ກຳລັງທະຍອຍເອົາຄົນອອກມາເທື່ອລະໜ້ອຍ ເພາະວ່າຈຸດນັ້ນເປັນຈຸດໂຄ້ງນ້ຳ ແລະເປັນຈຸດທີ່ວ່າມັນຈະມີຊາກປະຫຼັກຫັກພັງຢູ່ໃນນັ້ນ ແລ້ວກໍມີຊາກສັດ ຫຼືວ່າຊາກອັນເນົ່າເປື່ອຍຫຍັງຢູ່ໃນຫັ້ນເນາະ. ເຮົາກຳລັງອັນຄົ້ນຫາເບິ່ງວ່າຈະມີຜູ້ປະສົບໄພທີ່ວ່າຍັງເຫຼືອຢູ່ໃນຫັ້ນຕື່ມບໍ່ເນາະ. ຂໍ້ມູນເບື້ອງຕົ້ນດຽວເຮົາຈະແຈ້ງເປັນໄລຍະທາງ. ໃຈ
ที่เราจะเข้าไป ถือว่ามันมีความยากครับ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าไปง่ายๆ นะครับ ก็ดูครับ เนี่ยครับ ยากมากครับในการเดินทางนะครับ ก็ดูพี่เขาขี่ไปนู่นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคนที่นี่นะครับ แล้วก็นี่ครับด้านหลังครับ ด้านหลัง ฝนตกอีกแล้วครับ ฝนตกตลอดนะครับ นี้นะครับ ทางเจ้าที่ทหารจะมีเจอคนอยู่ตรงนู้นนะครับ นู่น ตรงนู้นนะครับ นี่สภาพความเสียหายโดยรอบนะครับ โดยรอบทั้งหมดนะครับ เป็นยังไงครับผม ตอนนั้นน้ำมาตอนกี่โมงครับ
8 โมง 8 โมงหา 11 โมงน้ำมา
ประมาณ 11 โมงนี่ก็ประมาณตี 1 ก่อนเช้า
กลางวันหรือกลางคืน
กลางคืน
กลางคืน ตอนประมาณ 1 โมงแม่นน้ำขึ้นนั่น แต่ว่าเต็มที่มันแหละ น้ำขึ้นนะ
ตอนจักโมงครับ
1 โมง
1 โมงนี่คือน้ำสุดละ
สุดแล้ว ประมาณมอไปหาแจ้งแล้วน้ำจาก
1 โมงคือตี 1
1 โมงคือตี
ตี 1 นั่นเนาะ
ตี
ตี 1
ตี 1
อืม
คนหันเอาเครื่องขึ้นก็บ่ทันนะ มันมาไวเกิน
คนหลับหมดแล้ว
นั่นแหละ มันมาสามจังหวะเลย แต่จังหวะที่หนึ่งมันมาระวังนะ จังหวะเพียงนี้ บัดที่สองมาขึ้นเพียงนี้ ที่สามมาลูบหัวเลย มันถัง
อื
มันดังเสียเงินหักโบ๊ะไปโลด ไปกับบ่ทัน มีแต่ขึ้นราคาขึ้นนี่ไป
แล้วที่นี่ไอ้อยู่ตรงไหน ตอกของเหตุการณ์วันนั้นนะ ตอนคืนนั้น
เฮือนหลัง ช่วยคน ช่วยคนออก
ช่วยคนออกข้างบน
แม่นแหละ เอาคนขึ้นราคาแล้วก็เอาเฮือมาย้ายลงไป ย้ายลงไปลุ่ม
แล้วเสร็จแล้วพี่เห็นคนหายไปกับหน้ากับตานี่กี่แบบไหน
ตอนนั้นมีแต่ฮู้จักแต่บ่อน เพราะว่ามันเป็นตอนคืนเด้ เฮาบ่ฮู้ เพราะว่ามันมืด มาจากทางมีแต่เสียงคนฮ้องทั่วทีปหมดแท้นี่
อืม
ฮู้จักอยู่บนคนเขา บ่เทื่อเขาหลงยัง จักหน่อยสิไปบอกบ่อน ว่าแล้วนะ มันไปจะได้
อืม
ไป เดี๋ยวพาแก ให้แกพาไปดูหน่อย
โอเค
บอกบ่อนที่ไหน
นะครับ พี่ผู้ชายนะครับ จะพาไปจุดที่พี่เขาเห็นเรือคว่ำนะครับ บนเรือมีคนจักคนนะครับ
ห้าคน
ห้าคน แล้วเจ้าเอาได้คนหนึ่งติ
ตอนก็ชุดนั้นเอาได้ไหม
เออ
เอาบ่ได้
เอาได้จักคนนะ
เอาได้สี่
สี่คน
เออ
แล้วก็คว่ำหายไปเลยติ
โดย
โอ้ นะครับ ตอนนี้ในนามนะครับ หน่วยกู้ภัยสว่างมงคลนะครับ พื้นที่ที่เป็นทางเท้านะครับ วันนี้พื้นที่ราบนะครับ เพิ่งเข้ามาได้วันแรกนะครับ เดี๋ยวทางเจ้าที่นะครับ พี่เขาจะพาหน่วยกู้ภัยเรานะครับ ไปที่จุดเรือหายนะครับ เพื่อเข้า แล้วก็ยังไม่เจอทุกวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปหานะครับ
ตรงป่านั่นแหละ
ครับ ตอนนี้อย่างที่เห็นนะครับ เราเดินมาสุดทางในหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ ตอนนี้นะครับ ทุกคนก็อยู่ระหว่างหาผู้รอดชีวิตนะครับ ซึ่งเหลือนะครับ เหลือนะครับ ในหมู่บ้านนี้นะครับ เพิ่งเรานะครับ พร้อมสว่างมงคลนะครับ ทหารนะครับ ส่งออกไปเก้าคนนะครับ เก้าคนพร้อมเด็กสตรี แล้วก็ผู้ใหญ่นะครับ ก็อย่างที่เห็นสภาพนะครับ ตอนนี้เรายังเสิร์ชต่อนะครับ ส่งให้ทหารนะครับ ออกไปแล้วนะครับ ครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นสภาพนะครับที่ เราอยู่จุดที่เสียหายที่น่าจะหลายจุด จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เสียหายมากนะครับ และเป็นจุดเดียวที่เราเห็นในคลิปนะครับ ด้านนี้ที่เห็นหลังองค์พระนะครับ ก็คือบ้านหลังนี้เองนะครับ น่าจะเป็นกุฏิพระนะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่าทำความเสียหายให้กับวัดหลังนี้ค่อนข้างสาหัสสากรรจ์นะครับ ถึงการเปิดนะครับ สังเกตได้ว่าน้ำมา แล้วก็ปีนกันขึ้นมา แล้วก็เปิดหลังคานะครับ ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ จากวันนั้นที่เราเห็นคลิปมีพระมีอะไรนะครับ คือหลังนี้นี่เองนะครับ แล้วก็วัดแห่งนี้นี่เองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้อพยพกันออกไปแล้ว เมื่อสักครู่ได้เก้าคนนะครับ จากหมู่บ้านนี้ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อทำการนะครับกู้ภัยอีกทีครับ คือแม่น้ำนะครับ ที่น้ำนะครับได้มากับแม่น้ำสายนี้นะครับ แล้วดูนะครับว่านี่คือโค้งน้ำนะครับ ที่น้ำเนี่ยวิ่งเข้ามา แล้วก็ถาโถมนะครับ เข้ามาอย่างที่เห็นนะครับ ถาโถมเข้ามาอย่างที่เห็นนะครับ น้ำก็จะซัดทุกอย่างพังทลายลงมาหมดนะครับ ตอนนี้อย่างที่เห็นเลยครับ นะครับ ก็ โอ้โห ผมเข้าใจเลยนะครับ ผมมายืนอยู่จุดนี้นะครับ ว่าตอนนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนลาวที่อยู่ที่นี่จะเป็นอย่างไรในวันนั้นนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายภาคส่วนนะครับ ตอนนี้รถทหารเข้ามาได้แล้วนะครับ เข้ามาจากทางนู้นนะครับ ทางพี่ทำมาว่ายากมากนะครับ แล้วก็ใช้วินเข้ามาเรื่อยๆนะ เห็นนะครับว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปเซิร์ชนะครับ ก็จะยากมาก เห็นไหมครับ คือมันดูดนะครับ ดินมันจะดูดหน่อยนะครับ ความยากก็อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปในพื้นที่ความเสียหายด้านนี้นะครับ ก็ช่วงนี้เราก็จะตีเป็นตารางนะครับ ค่อยๆหาไปนะครับ เผื่อพบผู้รอดชีวิตหรือนะครับ ผู้เสียชีวิตนะครับ ที่หายไปแล้วยังไม่เจอในหมู่บ้านนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านใหม่นะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับ ดูนะครับ คือมันยากนะครับ มันยากมากในการที่เราจะเดินไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านที่ได้รับความเสียหายต้นๆที่นี่นะครับ ต้นๆที่นี่ ซึ่งภารกิจวันนี้นะครับ เราเข้ามาที่นี่เลยนะครับ ก็ตอนนี้ ช่วยกันนะครับ ดู ช่วยกันนะครับ ช่วยกันส่งเสียงด้วยนะครับ สภาพความเสียหาย ณ ตอนนี้นะครับ
สบายดี มีคนอยู่บ่ สบายดี มีคนมาซอยแล้ว มีคนอยู่บ่ มีคนอยู่บ่ ประชาชน พี่น้องเอ้ย มีคนมาซอยแล้ว
ตอนนี้สูญหายเยอะ หมู่บ้านนี้ตอนไอมีประชากรเยอะไหมฮะ
หลาย
ประมาณจักร้อย จักร้อย จักพัน
200-300
200-300 มีคนหายนำ มีคนหายนำ ก็หายเยอะบ่ที่บ่เจอกันเนี่ย
ประมาณ
บ่ฮู้คือกันบ่ ได้ครับ ได้นะครับ ก็ถึงเป็นบ้านใหม่นะครับ บ้านใหม่ที่นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาถึงที่นี่นะครับ บ้านใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ก็อย่างที่สภาพเห็นนะครับ หมดเลยจริงๆ นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ
ปล่อยเลย ปล่อยเลย อ๋อ ไม่ต้องเอามันมา ไม่ต้องเอามันมา สงสารมัน ปล่อยมันเลย เดี๋ยวให้มันหากินเองมัน เอาเชือกออกจากคอ เพราะเจ้าของมันไม่อยู่ เราสงสารมัน มันไปกินอะไรไม่ได้นะ
我这个没有，在他这个上面。你把刀儿，刀儿，
ปล่อยให้มันเป็นอิสระ เดี๋ยวน้ำมาอีก เจ้าของมันไม่อยู่อะ
你把水倒加加。来来来，水倒。
นะครับ ตอนนี้กับทีม
你过来，你过来，水倒。
AQ 中国 ว้าว
China.
China นะครับ China ตอนนี้ประเทศจีนนะครับ มาร่วมกับภารกิจกับเรา วันนี้น่าจะเป็นทีมแรกที่มาถึงที่นี่นะครับ เต้า เต้า
倒倒水倒水倒，来过来。
นี่ไงหมู่บ้านนะ ไอ้เนี่ย หมู่บ้านอะไรนะ อ่านหน่อย
บ่มี บ่มี บ่มี
เนี่ย ป้ายหมู่บ้านนะ ป้ายหมู่บ้านนะ
ป้ายหมู่บ้านบ่เห็น
ปาดแล้วหรือ ตรงคอมันนะ ตัดตรงคอนะ ออกเลย เดี๋ยวมันไปเกาะไม้
เอ็งยืนแล้วดอลลี่ ยืนแล้วดอลลี่เลย นี่
เดี๋ยวผมไปคุย
ครับผม ตอนนี้นะครับ เป็นทีมแรกจริงๆ นะครับ ที่เรามาถึงในสภาพวันที่หลายวันที่เกิดเหตุนะครับ เราจะเห็นสภาพนะครับว่าวันนี้เป็นทีมแรกที่เข้ามาในพื้นที่นี้จริงๆ นะครับ ตอนนี้เราเริ่มต้นนะครับทำภารกิจเรสคิวก่อนนะครับ